สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการจะมานำเสนอโครงงานเรื่องแหล่งกำเนิดไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ
และต่อไปจะเป็นการแนะนำสมาชิกในทีมเริ่มจากครูที่ปรึกษาว่าที่ศิริชัย นกโต
ดิฉันนางสาวชลดา หฤทย์ภาวศุทธิ
กับผมนาย Phattarapon บัวขาว
กับผมนายณัฏฐพัชร ธนัตถ์วลัยกร
และต่อไปจะเป็นการเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ในปัจจุบันพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่สำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์เนื่องจากนำใช้ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการเกษตรกรรมอุตสาหกรรม โดยพลังงานไฟฟ้าผลิตมาจากพลังงานฟอสซิลพลังงานน้ำลมถ่านหินและแสงอาทิตย์ โดยพลังงานน้ำเป็นพลังงานที่สะอาด ยั่งยืนและไม่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำโครงงานมีความสนใจในแหล่งไฟฟ้าพลังงานน้ำเพื่อเข้าใจในหลักการทำงานความรู้และความสำคัญตลอดจนสร้างแบบจำลองเพื่อจำลองแหล่งไฟฟ้าพลังงานน้ำอันเป็นการส่งเสริมความรู้และแนวคิดในพลังงานสะอาดในอนาคตครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจหลักการทำงานของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ 2. เพื่อสร้างแบบจำลองการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำในระดับเบื้องต้นค่ะ 3. เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนรูปพลังงานจากพลังงานศักย์ของน้ำเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ 4. เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการพูดถึงข้อดีหรือประโยชน์ของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ ข้อ 1 เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ได้ต่อเนื่องและไม่มีวันหมดค่ะ ข้อ 2 ไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศหรือก๊าซเรือนกระจกค่ะ ข้อ 3 มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าสูงเมื่อเทียบกับพลังงานทดแทนชนิดอื่นค่ะ ข้อ 4 สามารถควบคุมปริมาณการผลิตไฟฟ้าได้ตามความต้องการค่ะ ข้อ 5 มีต้นทุนการผลิตต่ำในระยะยาวหลังจากก่อสร้างเสร็จค่ะ ข้อ 6 ช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมัน หรือก๊าซธรรมชาติค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีล้อจักรยาน เฟือง ตัวเก็บประจุ ตัวต้านทาน แม่เหล็ก แผ่นไม้ สายไฟ จอแสดงผล ขดลวด แล้วก็น็อตครับ หลักการทำงาน โดยเราจะปล่อยน้ำให้วงล้อหมุน และจะมีการสูบน้ำขึ้นมาใช้ด้านบนตามหลักการของแบร์นูลี่ โดยที่ความดันด้านล่างเนี่ยจะมากกว่าความดันด้านบน เพื่อลำเลียงน้ำขึ้นไปด้านบน เพื่อหมุนวงล้อ โดยวงล้อเนี่ยจะติดกับเฟืองตัวใหญ่ และเฟืองตัวใหญ่ก็จะไปหมุนเฟืองตัวเล็ก และตรงกลางล้อจะมีแม่เหล็กอยู่ เมื่อหมุนวงล้อ จะทำให้ฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง และเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำตามกฎของฟาราเดย์ จึงเกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวดทองแดง และส่งกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปเก็บไว้ในตัวเก็บประจุ ทางด้านซ้ายขวาของตัวผลิตกระแสไฟฟ้าจะมีการแสดงผลการผลิตกระแสไฟฟ้า และกำลังไฟฟ้า
โดยสมมติฐานนะครับ น้ำที่ไหลมาจากข้างบนทำให้ล้อหมุนและสามารถสูบน้ำขึ้นไปใช้ต่อได้ เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวด และสามารถแสดงผลกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ และกำลังไฟฟ้าเฉลี่ย สามารถผลิตไฟฟ้าที่นำมาเป็นแบบจำลองได้นะครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ